ครับสวัสดีครับวันนี้มาถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับที่ดินของผมเพียงแค่2 งาน 95 ตารางวานะครับ เกือบ3 งาน ที่ดินแปลงนี้นะครับติดถนนดำนะครับตรงนี้เลยนะครับ หน้ากว้างใช้คำว่าประมาณ60 เมตร นี่คือในแปลงที่ดินของผมนะครับในแปลงที่ดินของผมลักษณะแบบนี้เลย ที่ถมไว้แล้วนิดเดียวนะครับผมปลูกบ้านได้เลย อันนี้ผมมาอยู่ด้านท้ายของแปลงที่ดินนะครับอยู่ด้านท้ายของแปลงที่ดิน ก็จะมีหลักเขตชี้ชัดแน่นอนนะครับเนี่ยลักษณะแบบนี้เลย อันนี้เพื่อนบ้านนะครับเขาก็มาทำไร่ทำนานะครับเขาได้ซื้อกันไว้แล้วนะครับ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับเนี่ย ซื้อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแปลงนี้ ด้านท้ายนะครับอยู่ลักษณะแบบนี้เลย จะมีหลักเขตอยู่ด้านท้าย นะครับเนี่ยของแปลงที่ดิน ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ บ่อนี้นะครับจะตรงกับเขตบ่อแนวเขตเลยนะครับเนี่ย3 ไร่2 งาน 95 ตารางวา แปลงนี้เลยนะครับก็อยู่ในระดับ 350,000 บาทนะครับเรื่องราคามาต่อกันนะแปลงที่ดิน เรื่องราคามาต่อกันนะแปลงที่ดินนะครับ2 งาน 95 ตารางวา 350,000 บาท นะครับ ติดถนนดำนะครับใช้คำว่าติดถนนดำ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับมีต้นกล้วยต้นมะม่วงนะครับปลูกไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลักเขตนะครับมีชี้ชัดทั้ง4มุม ออกหลักวัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับจากตรงนี้เลย นะครับไปโน้นเลยนะครับ อยู่ในชุมชนใหญ่นะครับประมาณ 500-600 หลังคาเรือนที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นถนนซอยเข้าในหมู่บ้านนะครับเป็นถนนซอยเข้าหมู่บ้าน เตาแปลงเตานี้ก็เป็นของเรานะครับเนี่ยลักษณะแบบเนี้ยเป็นของเราทั้งหมดเลย นะครับอยู่ในที่ดินของเราทั้งหมดเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้เพียงแค่2 งาน 95 ตารางวา 350,000 บาท เป็นใบโฉนดครุฑแดงนะครับพร้อมราคาค้าหักโอน นี่เลยนะครับถนน หลักนะครับก่อนที่จะเข้ามาในซอยเข้าไปที่ดิน ก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับอยู่ตรงข้ามที่ดินเลยเนี่ยลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ย มีเพื่อนบ้านแน่นอนนะครับ ประมาณ 500ถึง600หลังคาเรือน ห่างจากเส้น333นะครับ เพียงแค่ 3 กิโล ประมาณ ใช้คำว่าประมาณ2กิโลนะครับ ใช้คำว่าประมาณ2กิโล อยู่ในชุมชนใหญ่ใกล้วัดใกล้โรงเรียนประมาณ 600 เมตร ที่ดินอยู่ใน ตำบลทะเลบกอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี นะครับ อยู่ในตำบลทะเลบก อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี จากที่ดินแปลงนี้นะครับ เดินทางไปอำเภอหนองซ่อนดอนเจดีย์เพียงแค่ 20 กิโล ไปตัวสุพรรณเพียงแค่ 60 กิโลนะครับ ที่ดินของเรา ทุนท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ หน้ากว้างนะครับ ติดถนนดำนะครับ ลักษณะแบบนี้ที่ต่ำจะต่ำฟ้าถนนเล็กน้อยนะครับ เพียงประมาณ 5-60 เซน น้ำไฟอยู่หน้าแปลง ตรงนี้ก็เป็นเพื่อนบ้านนะครับ ติดกับเพื่อนบ้านเลย